สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรรณ วังอินนะคะ วันนี้พบกับรายการ LSC4 News เป็นข่าวเด่นฉบับที่ 4 ประจำเดือนสิงหาคม 2566 ค่ะ
สำนักงบประมาณและกองแผนงานกรมชลประทาน เร่งสนับสนุนการดำเนินงานและงบประมาณ โครงการในความรับผิดชอบของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 สำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 สิงหาคม 2566 นายอดิศร กิจขยัน ผู้อำนวยการกองจัดทำงบประมาณด้านเศรษฐกิจ 2 สำนักงบประมาณ และนายโรจน์วัฒน์ อินทุ่ง ผู้อำนวยการกองแผนงานกรมชลประทาน พร้อมคณะ ลงพื้นที่ติดตามงานโครงการในความรับผิดชอบของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 เพื่อเร่งสนับสนุนการดำเนินงานแผนงาน โครงการและการขอตั้งงบประมาณ ปีพุทธศักราช 2567 และปีพุทธศักราช 2568 โดยในวันที่ 29 สิงหาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ได้ร่วมประชุมหารือร่วมกัน ณ ห้องประชุมอาคารที่ทำการชั่วคราว ตำบลคลองยาง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ในการนี้ นายไพฑูรย์ กุลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 กรมชลประทาน และเจ้าหน้าที่ในสังกัด ให้การต้อนรับ และนำเสนอรายละเอียดผลการดำเนินงาน โครงการในความรับผิดชอบของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 จำนวน 5 โครงการ ได้แก่ โครงการที่ 1 โครงการปรับปรุงคลองยมน่าน จังหวัดสุโขทัย นายอดิศร กิจขยัน ผู้อำนวยการกองจัดทำงบประมาณด้านเศรษฐกิจ 2 สำนักงบประมาณ ได้มีข้อสังเกตและข้อคิดเห็นว่า โครงการดังกล่าวจะช่วยแก้ปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยได้เป็นอย่างดี ส่งผลประโยชน์ให้กับราษฎรในพื้นที่โครงการ ซึ่งจำเป็นต้องวางแผนและเร่งรัดงานก่อสร้างให้แล้วเสร็จโดยเร็ว รวมถึงการบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และราษฎรในพื้นที่ เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนโครงการได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยสำนักงบประมาณพร้อมจะสนับสนุนงบประมาณตามแผนงานของโครงการ เพื่อให้งานก่อสร้างมีความครบถ้วนสมบูรณ์ ให้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์โดยเร็ว นายโรจน์วัฒน์ อินทุ่ง ผู้อำนวยการกองแผนงานกรมชลประทาน ให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมว่า ขอให้สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 สำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ เร่งขับเคลื่อนโครงการเมื่อได้รับงบประมาณ พร้อมบริหารสัญญาการก่อสร้าง และการบูรณาการกับส่วนต่างๆ เพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณเป็นไปตามแผนที่วางไว้ รวมถึงแนวทางการจัดทำคำขอตั้งงบประมาณ และการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ โครงการที่ 2 โครงการปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพหัวงานฝายแม่ยม จังหวัดแพร่ โครงการที่ 3 โครงการปรับปรุงคลองชักน้ำแม่น้ำยมฝั่งขวา จังหวัดสุโขทัย โครงการที่ 4 โครงการอาคารบังคับน้ำบ้านแม่ยะ จังหวัดตาก และโครงการที่ 5 โครงการอาคารบังคับน้ำหนองขวัญ จังหวัดกำแพงเพชร นายไพฑูรย์ กูลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 กรมชลประทาน กล่าวยืนยันในที่ประชุมว่า ภาพรวมการเบิกจ่ายของโครงการ ณ วันที่ 28 สิงหาคม 2566 เบิกจ่ายแล้ว 194.98 ล้านบาท คิดเป็น 90.91% ส่วนที่เหลืออีก 9.09% จะเบิกจ่ายครบ 100% ในเดือนกันยายน 2566 พร้อมยืนยันความพร้อมโครงการที่เสนอขอตั้งในปี พุทธศักราช 2567 และปีพุทธศักราช 2568 ว่าสามารถเริ่มดำเนินการก่อสร้างได้ทันทีเมื่อได้รับงบประมาณ ภายหลังการประชุมแล้วเสร็จ สำนักงบประมาณ กองแผนงาน กรมชลประทาน พร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความก้าวหน้าโครงการปรับปรุงคลองยมน่าน จังหวัดสุโขทัย บริเวณประตูระบายน้ำคลองหกบาท และบริเวณกม. 2+600 ของคลองหกบาท เป็นจุดก่อสร้างคลองหนึ่งขวา ซึ่งเป็นแผนงานคำขอตั้งงบประมาณที่จะดำเนินการในปีพุทธศักราช 2567 รวมถึงได้ลงพื้นที่บริเวณประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์ เพื่อรับแนวทางการแก้ไขปัญหาอุทกภัยแม่น้ำยม ของโครงการปรับปรุงคลองชักน้ำแม่น้ำยมฝั่งขวา จังหวัดสุโขทัย สำนักงบประมาณและกองแผนงานกรมชลประทาน ได้รับทราบรายละเอียดแผนงานของโครงการ ความก้าวหน้าของการดำเนินการ และแนวทางการขับเคลื่อนและบริหารแผนงานงบประมาณ ของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ โดยให้ข้อเสนอแนะในด้านแผนงานงบประมาณ การบริหารสัญญา การปฏิบัติงานก่อสร้าง การจัดทำคำขอตั้งงบประมาณ และพร้อมสนับสนุนงบประมาณแผนงาน โครงการที่ช่วยแก้ไขปัญหาด้านแหล่งน้ำให้กับราษฎรได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน โดยสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 4 จะได้นำไปปฏิบัติ วางแผนและเร่งรัดดำเนินงาน รวมถึงบูรณาการกับหน่วยงานและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้แผนงานต่างๆ สามารถขับเคลื่อนตามกรอบเวลาที่วางไว้ เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาด้านแหล่งน้ำให้กับราษฎรต่อไป
ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ